สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับว่าจะเป็นคนดูภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางหรือภาคเหนือนะครับ ก็ขอสวัสดีคนดูอีกรอบนะครับอ่ะวันนี้มาอยู่กับช่อง CHAKKAWAT นะครับแล้ววันนี้เสนอเมนู ก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลืองน้ำใสหมูนะครับ เมนูวันนี้ก็จะแตกต่างจากก่อนคลิปก่อนนะครับ แต่มีผักนะครับวันนี้สวยงามอ่า ไม่เหมือนคลิปก่อนนะครับคลิปนี้ จะมากับวิวที่ไม่ค่อยจะวิวเท่าไหร่นะครับอ่า
หมายความว่าอะไรวิวสิมวิวแต่ใดเนี่ย
ฮะ อ่ะเริ่มเลยเปล่าเนาะ
อ่ะ
อ่ะ จะมีพริกเนาะอ่านี่พริกจี
เออลืมลืมลืมพริกจีนี่
พริกจีนะครับเนาะ
นี่กะเอาให้เปิดพอหน่อย
พริกอ่าพริกจีนะครับทุกคนประมาณนี้ก็พริกจีฮะ
อืม
น่าจะประมาณนี้เนาะ
จิ้มลูกจิ้มก่อน
สวยงามครับคลิปวันนี้
อืม
อ่ะ ก่อนคนดูไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของผมกับเพื่อนด้วยนะครับอ่า ไปทุกคนลุย อืมวันนี้ วันนี้เอาหน้ามาด้วยเนาะ
มันนี่วัดเธออ่ะ
โอ้วันนี้เอาหน้ามาด้วย
ได้ได้เพชร
วันนี้กินเผ็ดได้เนาะ
อืมเพชรเนาะ
มาครับทุกคนมากินด้วยกันครับ มีเหลืองอันนี้ร้าน จะบอกร้านได้ก่อนบอกนะ มีเหลือง บอกว่าบอกว่าเป็นเนาะเป็นน้ำน้ำใสปรุงไปปรุงมามันจะน้ำใสครับ พอยังสีพอยังพอยังน้ำเงี้ยวอะเหมือนยังคลิปแล้วฮะ อ๋ออันนี้เส้นขอกำหม่ำๆนะครับกำใหญ่ๆครับ
จิ้มลงกันเนาะ
เนี่ย เอาหน่อยครับ ทุกคนกินด้วยกันก็อ้ามอ้ามปากนะอ้าม
อืม
อืม อืม อืม
อืม
มันนี่ล้ำเลย มันนี่เผ็ดเลย นี่ดีว่าพริกจี จะเหมือนพริกจีจี้ก็ครับแต่มันจะใหญ่ๆไปหน่อยนะครับก็ว่าพริกจีเห็นยังครับ
อันนี้พริกหนุ่มจีนี่
ผมก็ พริกนมจี
มันเป็นพริกหนุ่ม
อ๋อ
บ่อเพชรอะไรแต่เราต้องแกะนี่เลยนะ
ผมก็ อืมอ๋อต้องหูดดำๆออกเนาะ
กินไม่ได้ อืม
โอ้โหคลิปนี้
อืม
เผ็ดจริง
คลิปไหนก็ตึงเพชรนะมันต้องอ้วก
เผ็ด เผ็ดตลอดอ่ะ เออ ครับมากินด้วยกันครับคนดู จวนกินมันขนาดนั้น สีดาคนดูยาเข้ากล้องขนาดนั้นไถ่วาบมาเลยครับมา ปุ่งเข้ามาแล้วครับปุ่งหลามครับทุกคน อืม อืม โอกาสหน้ามันเนาะเผ็ดมั้ง
วันนี้เรามีวัดเผยอ่ะ
<coughs> ลูกจิ้น อืม ลูกจิ้นมันนี่ได้กี่แกนฮะ ห้าแกนเออ สิบสิบกว่าแกน สิบสองแกนครับทุกคน
จงขึ้นมาไปสองแกนกีบปุ่น
อืมคนนั้นอยู่ในถ้วยปะ
ในถ้วยปุ่น
ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครครับเป็นชายปริศนา เขาชื่อว่าเอกลินลิฟเฟอร์ครับทุกคนนะ
เอกลิลิฟเฟอร์ไอ้หูฝ่าฮัน
อืม
เอาล่ะ หูฝ่าเหรอ
อิ่มไหมครับคุณโค้ช ไม่อิ่มเนาะ ดีแล้ว ทำไมจิ้มมันนี่ <coughs> อันนี้หมูก็บอกไก่อ่ะ
หมู
หมู ไปครับ
มา จวด
อืม อืม ลืมเกลี้ยมพักเหรอ ใบโหระพา ลืมพริกจีได้เลยนะ อืม สีพยายามฝนจะตกวะนะวันนี้เนาะฝนตกกันเนาะ
หน้าหนาวฝนตกเลยแหละ
อืมครึ้มครึ้มมาก เผ็ดพอ ไปครับ คลิปวันนี้ คลิปวันนี้ก็จะอู้บ่ค่อยนักนะครับก็จะกินอย่างเดียวครับเน้นกินวันนี้ ก็จะเป็นเมนูเส้นเนาะ
อูหนักมาได้เพชรนี่
เขาเรียก อืม เขาเรียกว่าเส้น วันนี้ก็เส้นมั้งทุกคนก็บ่ต้องไก่กันเลยนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าอาจจะทำแบบเป็นเมนูข้าวอย่างนั้นเนาะ
ซะ
โอ้ มันถึงอื่นลึนเนี่ยเนาะ
อืม
เอา อาซะ อยู่กับคนดูนะ เนาะ
อ่ะ
เปิดเกลียวเข้าฮะ เขามานั่งกินที่ว่าเขาก็ เราขวัญเราอย่างผมเราก็ เผ็ดฮะ คลิปนี้จะว่าอันว่าอีนะครับขออยากกินหน้าดูครับทุกคนเผ็ดหมดนะ
เอาเอาหน้ามา
เอาไป
เอากันเนาะ
เอาไป
ไม่ตายเนาะ
คลิปนี้บอกเลยว่าเผ็ดเผ็ดกว่าคลิปอื่น
เอ้า
ผ่านไปผ่านมา คนดูทุกคน เป็นคนบ้าน เออเป็นคนบ้านที่ไหนหรือว่าเป็นคนภาคไหนครับ ทุกคนคอมเมนต์ได้นะครับ <coughs> ผมนี่เป็นคนเหนือนะครับ คนเหนือเชียงรายครับ เป็นคนอำเภอแม่สวยนะครับ ไปครับเชียส เชียสหมก
น่ามาพี่อะ
อืม
ฮะ
อืม เผ็ดเนาะ
อืม
โอ้ยนี่เผ็ดกว่าคลิปแล้วเหรอ พูดได้เลยอะ
จะได้กับเพชรนะ
เผ็ดแต่ล้ำ ร้อยจังหู้
หมายความว่าอะไรกี้
หืม
หมายความว่าอะไร
ร้อยจังหู้
อืม
อร่อยมากๆ
เป็นงั้นไปเนาะ
เป็นคนเป็นคนเหนืออู้ใต้ก่อน เดี๋ยวก็อู้อีสานอู้อีสานจ้างนะถ้าอู้อีสานจ้างนี่ไปแล้วเร็วแรกแล้ว ขอซดหน้านะคุณคนดูพอนะ โอ้ จะเป็นบะแก้วบะค้ำอย่างกับบ่หัวเนาะ
จะเกิดเหตุการณ์อย่างก็จึงแน่ขอก่อนขอแก้วเนาะ
อืม ขอแก้วเนาะอืม แก้วอย่างนะ กินด้วยกันครับทุกคน
เออ ไหวเฮ้ยพี่คลิปนี่
อืมเผ็ดนะ
เฮ้ยเฮ้ย
บรรยากาศวันนี้ก็ตีเดิมมากทุกคนมุมเดิมๆที่เคยอยู่
แต่เวลาเหมือนเดิมนะ
อืมแต่เวลาเดิม จะว่าเขาอยู่ซอยไหนนะครับต้องถามนะซอยไหนซอยเดิมครับ เหงื่อแตกมันทุกคนนะ อันนี้จะว่าจานอี้นะครับมันจะจี้หมูนะครับทุกคน จี้ควายครับ อืมผมไม่ก๊อปพักเลย แค่พักเลย
โอ้โหเผ็ดแต่เฮ้ยคลิปนี้นะ
อืม
ผักสลัดโคตรงามมา
อืม
เหมาะได้นะ
มัดสิบบาท
นี่
อืม
พอแล้วกับนี่ ทุกคนดูทุกคนนะครับผม
ครับลุยครับ กำ โอ้เจ๊กอะ หูดยี่นี่ อืม เหนียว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  ทำเป็นเล่นไปเนาะของกินเดี๋ยวของเล่น เปิ้นปั้นกันจะได้ฮะปั้นชี้วะ นี่เนาะไม่เนาะเดี๋ยวกินนั่น
อืม
อืม
ถึงว่าเผ็ดแต่คลิปนี่
อืม
คลิปหน้าป๊อเนอะเอาอย่างเผ็ดๆแล้วเนอะ
บอกนะเอาเป็นข้าวแล้วเนาะ
อืม คลิปหน้าคนดูจะให้อย่างโอ้ต่อ
ไหววะโอ้โห
น้ำหูน้ำตาเนาะ
แต่นะ ถึงว่าคลิปเนี่ยของแท้แล้วทุกคน โอ้โห
พอโคตร
อันนั้นไอ้น้องนั่นเป็นยังไงนะ อาการยังไงครับ เผ็ดเนาะ
ผมกำเด้อ
ผมกำมา กินถ้าจะไปกินบะเสี่ยงไง เผ็ดได้หรือเปล่า เฮ้ยเผ็ดจอนี่เราเรากินเลยนี่เผ็ดนะ เออ โอ้ โห โอ้โหเผ็ดได้ว่าคลิปนี้ ถ้าจะกินบะเสี่ยงนะครับคนดู โอ้โหมหาศาลขนาดวันนี้ ไหวไหม เผ็ดหน่อยนะ ขี้หูขี้ตาอะไรหมด ต้องน้ำแล้วนะ อย่าหมดไปขวดพี่บ้านเนี่ยใจเอาผมควร โอ้โหคลิปนี้ บอกเลยว่าสุดกว่าคลิปอื่นครับเผ็ด เผ็ดมหาศาลขนาด ใส่พริกน้อยเดียวนะครับยังเผ็ดขนาดนี้นะครับ ถ้าผมกินพริกจีสามเม็ดหรือสามสิบเม็ดผมอาจจะช็อกนะครับเออ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ วิว บรรยากาศเนาะ ก็มุมเดิมๆนะผมอยากซ่อหามุมอื่นมาถ่ายนะครับเนาะแล้วผมว่า มันจะมีที่ไหนเต่ามุมนี้เนาะว่าจะให้ผมไปถ่ายมุมตีตรงไอ้ กลางตุ่ง ต่อคลิปก่อนนะครับก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทุกคน ฝากติดตามชมคลิปใหม่ด้วยนะครับ ว่าคลิปใหม่ผมจะทำเมนูอย่างให้คุณดูพอนะครับ ก็รอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด ไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน เผ็ดครับอุ้มออกครับเอาไว้ครับทิ้ง